สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์โลกของเด็กสมาธิสั้นอาเดียค่ะ EP นี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว ซึ่งเป็น EP ที่ 7 แล้วค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะอาเดียจะขอมาพูดถึงในเรื่องของ 7 สัญญาณที่บ่งบอกว่าลูกหลานจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะข้อ 1 ค่ะ ไม่มีสมาธิจดจ่ออยู่ไม่นิ่งหรือว่าซุกซน 2 ค่ะ ขาดการจดจำ ขี้ลืม ไม่สามารถจำสิ่งที่ครูสอนได้ 3. ไม่ชอบเขียนหนังสือหรือเขียนหนังสือไม่สวย 4 ค่ะ ไม่สนใจการเรียนติดเกมและโทรศัพท์ 5 ค่ะ อารมณ์ร้อนรอคอยไม่ได้ ข้อ 6 ค่ะ พูดตลอดเวลาหรือชอบพูดแทรก 7 ค่ะ ผลการเรียนไม่ดี ทำงานช้าไม่ทันเพื่อน สัญญาณเหล่านี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่หากเราปล่อยทิ้งเอาไว้นะคะ ไม่ดีแน่ๆเลยนะคะ เพราะจะส่งผลต่อการเรียนรู้และการใช้ชีวิตของเด็กต่อไปในวันข้างหน้า ยังไงคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้าเจอสัญญาณอาการเหล่านี้นะคะ ยังไงต้องรีบทำการแก้ไขนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็สำหรับ EP ที่ 7 นะคะ ก็เป็นการพูดถึงเรื่องของ 7 สัญญาณที่บ่งบอกว่าลูกหลานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้นะคะ ก็ จบแล้วนะคะ ยังไงก็เหมือนเดิมค่ะอาเดียนะคะฝากนะคะ กดติดตามพอดแคสต์นะคะ ช่องทางของ ที่คุณพ่อคุณแม่สะดวกเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ YouTube นะคะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะ ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ โลกของเด็กสมาธิสั้น และเหมือนเดิมค่ะ ฝากแชร์นะคะ บทความนี้นะคะ ไปในช่องทางโซเชียลที่คุณพ่อคุณแม่สะดวกนะคะ แล้วยังไงกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ